สภาพภูมิอากาศของประเทศไทยโดยเฉพาะช่วงหน้าฝนเหมาะต่อการเจริญพันธุ์ของพืชตระกูลเห็ด คนไทยนิยมบริโภคเห็ดเนื่องจากเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง แต่เห็ดบางชนิดรับประทานไม่ได้ เนื่องจากมีสารพิษประกอบอยู่
ทุกปีครับจะมีประชาชนที่บริโภคเห็ด โดย เข้าใจว่าเห็ดพิษเนี่ยเป็นเห็ดที่บริโภคได้ ทำให้ประชาชนเนี่ยครับได้ รับอันตรายจนถึงกับเสียชีวิตก็มีครับโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ย เห็ดพิษเนี่ยนะครับบางครั้งเราจะพบว่ามีสีได้หลากหลายบางอันมีสีสวยงามนะครับเห็ดที่มีสีแปลกๆเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เป็นเห็ดที่มีพิษครับที่สำคัญอีกอันหนึ่งครับวงแหวนครับถ้าเป็นเห็ดที่รับประทานได้จะไม่มีวงแหวนครับ แต่ถ้าเป็นเห็ดที่มีพิษเนี่ยมักจะมีวงแหวนเนี่ยติดอยู่นะครับที่ตรงก้านของเห็ดนะครับอะไรก็ตามที่เข้าข่ายเป็นเห็ดที่มีพิษเนี่ยเราก็ไม่ควรทานครับ
สนับสนุนโดย กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข